สวัสดีครับผม JRY นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Pirate Warriors 4 อีกแล้วนะครับผม ซึ่งเราก็จะมาต่อจาก ภาคEP ที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นด่านที่ 4 การต่อสู้ที่ไม่อาจหยุดยั้งศึกตัดสินที่อัลบาน่านะครับผม ไม่รอช้า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไปกันเลยครับ Let's go ปั๊บ เล่นได้แค่ zoro กับซันจิ เอาเป็นโซโลแล้วกันนะครับ
ぼちぼち時間だ。
ซันจิเราเล่นไปแล้วใน part 2ใช่เราเล่นซันจิไปแล้วใน part 2ใครที่ยังไม่ดูก็เข้าไปดูได้นะครับ ตัว i ด้านบนเลย เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ อ่ะอันนี้เขาเปลี่ยนด่านใหม่ไว้ ดูดิ อ้าว เจอแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวเนี้ยแพนด้าแมนมั้ง ในเรื่องอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> อาจจะมีทุกฉากครับ ในการโหลดรอบแรก รอบสองก็จะไม่มีแล้ว ถล่มอาวาน่าให้ราบ
反乱は
กบฏเริ่มขึ้นแล้ว
始まっちゃった。海軍も来てるみたい。
ดูเหมือนกองทัพเรือก็มาแล้วสถานการณ์แย่สุดๆเลยนะ
状況は最悪ね。だけど止めるわ。船でちゃんと学んだのよ。
แต่ฉันก็หยุดมัน ฉันเรียนรู้บนเรือมาแล้วความเลวร้ายของการยอมแพ้น่ะ
諦めの悪さなら。
俺たちは反乱を煽っているバロックワークスを止める。
<laughs> เราจะหยุดบาล็อกเวิร์ก ที่ปลุกระดมการกบฏ
ビビちゃんはどうにかして反乱を止めるんだ。
วีจังไปทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดการกบฏนะ เอาเรื่อง
ありがとう、みんな。
ขอบคุณนะทุกคน
分かってると思うが、
คิดว่าคงรู้อยู่แล้วสนามรบนี้มีไอตัวแปลงร่างที่ว่ากันอยู่
この戦場には例の変身野郎がいる。いつ仲間になりすましてビビの命を狙ってくるかもしれない。
อาจจะปลอมตัวมาเป็นพรรคพวกแล้ว จ้องเอาชีวิตวีวีเมื่อไหร่ก็ได้
少しでも怪しいと思ったら
ถ้าคิดว่าน่าสงสัยแม้แต่นิดเดียว
仲間の印を確認するんだ。
ก็ให้ตรวจสอบสัญลักษณ์ของพรรคพวก
いいな。
ตกลงนะ
わかったわ。あの時のあれね。
สัญลักษณ์ที่แขนนะที่ทำกากบาทไว้ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ไม่น่าจะผิดเท่าไหร่
一味がアラバスタに上陸する直前のこと、
อันนี้เป็น cutscene นะครับ
ゴーイングメリー号に謎の能力者が乗り込んでくる珍事件が起きた。
<laughs> ชายลึกลับ
彼は他人そっくりに変身できるマネマネの実の力を披露。ルフィたちは大いに盛り上がり、その正体を知らぬまま友情を育む。
มิสเตอร์ทูก็คือเคยไปเรือของลูฟี่มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
友情ってやつは付き合った時間とは関係なしん。
<laughs>
だが別れ際、彼がバロックワークスのエージェントミスター2であることが判明する。
เฉลยว่าเป็นมิสเตอร์ทูนะครับ
一味は
บอนเคล
マネマネの実の力にどう対抗するか方策を練った。
ต่อกรกับพลัง
印なら罰がいい。なあビビ、
ว่าไหมวิวี่
かっこいいもんな。
私もそれがいい。
左腕にバツ印をつけ、その上から包帯を巻く一味とビビ。
เนี่ยเห็นไหมสัญลักษณ์ X ที่แขนซ้าย
少しでも仲間が怪しいと感じたら、包帯を取ってその印を見せる。そう決めたルフィたちは円陣を組んで左腕を突き出す。
これから何が起こっても左腕のこれが仲間の印だ。
<laughs>
今、クロコダイルとの決戦に臨むルフィたちの腕には、
หน้าอุซบโคจี้
揃って包帯が巻かれていた。
แขนของพวกลูฟี่ ตั้งใจจะอ่านไม่ทัน เข้านี้เลย แมปใหญ่เหมือนกันเนี่ย เงื่อนไขการชนะ บารักเวิร์กพินาศ zoro หรือซันจิล่าถอย เรากับซันจิเป็นตัวหลักอาจบารักเวิร์กให้ปิว มาถึงเราเข้ามานี่ก่อนเลย ผมจะยังไม่อัพอย่างอื่นดีไหม ยังไม่อัพอย่างอื่นดีกว่า เดี๋ยวอย่างอื่นผมไปอัพนอกรอบนะครับ ในคลิปผมจะอัพเป็น พวกอันที่ใช้รวมกันไปก่อน นี้อะไรเพิ่มพลังโจมตีใช้ไม่ได้ อันนี้ค่าพลังกายช่างมันไม่ถ้าป้องกันเลือด อันนี้อะไรอ่ะไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แต่จบอันนี้ก่อน งั้นเอาเป็น พลังชีวิตก่อนแล้วแหละ เอาโหหมด จะเอาไปเลยดีวะ เอาไปเลยแล้วกันครับ เอาไปเลย เพิ่มสล็อต ต่อไปเอาเป็น อันนี้ก่อนแล้วกัน บวกพลังโจมตี พลังโจมตีพลังป้องกัน เรียบร้อย skill ก็ไม่น่ามีหรือเปล่า ไม่มีจริงด้วย skill ของ zoro จะมีเสือดาวตะปบเหยื่อนะครับแล้วก็วิชาลับสามดาบตีสหัสโลกธาตุแล้วก็นักล่าโจรสลัดอันนี้เป็นเพิ่มพลังนะครับแล้วก็ดาบนิกอริ ได้ทักษะเพิ่มนะครับ ทักษะที่เราใส่อยู่ก็คือไล่สังหารก็คือเพิ่มพลังโจมตี ศัตรูที่อยู่สถานะหมดสติ โอเค ต่อไปเพิ่มพลังโจมตีของการโจมตี X อีกอันนึงเพิ่มอัตราการ drop ถุงเงิน เอาดีไหม เอานี้แล้วกัน เอ้าใส่ได้3อันไหมโอเค ใส่ไปให้หมดเลย ไปกันเลยนะครับ
バロックワークスに先導されて戦いがどんどん広がってる。
มาแล้ว เปิด นี่
だけど止めるわ。まずバロックワークスを倒しましょう。
คอมโบ 1 2 3นี่นะครับภารกิจขึ้นมาทางด้านขวา อัดพวกบาล็อกเวิร์กให้กระเด็น โอ้เต็มเลยเว้ย นี่ไงนี่ไง ปั๊บ อุซบทำอะไร ถ้าแย่งปืนใหญ่นั้นมาได้ใช้จัดการพวกศัตรูได้รวดเดียวแท้ๆ <laughs> เยอะจังแฮะ แบบนี้คงเหนื่อยแย่เลย แต่จัดไอ้พวกนี้เยอะๆก่อนนะครับ ถ้าผมคิดไม่ผิดก็คือการที่เราจะได้ S rank ก็คือต้อง KO ศัตรูมากกว่า 1,500 ตัวนะครับ ก็ทำเวลาให้ได้ภายใน 10 นาที โดยประมาณนะครับผม ปั๊บ ถือว่าตีแรงขึ้นไหมนะ แรงขึ้นอยู่มั้ง นี่ อ่ะหวดไปดิหวดไปดิ ตัวนู้นไกลว่ะ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน ไหนท่านี้ทำอะไร ปั่น <laughs> ปั่น ท่าเครื่องซักผ้า นี่ไง อยู่ๆก็หมดสติ งงเลย งงดิ 4 5 สับเขาให้ EI หรือเปล่าเมื่อกี้ เดินหาที่ตายเองกับ มือ เรียบร้อย พุทธเว่เป็นพลังก่อนนะครับ ใส่ท่านี้ต่อ สันโตริวโฮ สันเซนจะค่าย <laughs> ถ้าทำมาหากินกันเลย เดี๋ยวตอนนี้เราจัดไป300กว่าตัวแล้ว เอานี้พวกเราไว้ พุ่งมาก่อน พุ่งมาก่อน 3ปั๊บ หวด พุ่ง เจอแล้ว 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 เหลืออีก5ตัวนะครับ รวมตัวนี้ นี่ไง หมด ไปต่อนะครับ โห ทหารเรือมานะครับ นำทัพโดยทาชิงิ ปั๊บ เจอตัวแล้วกุมมกฟัง นี่ไง สับไปดิ สี่ ลากหวด นี่ไง แหก เรียบร้อยครับ ทะลุ500ตัวแล้ว หมดตี้ เฮ้ย ตรงกลางมีภารกิจพิเศษ เขาเรียกว่าอะไร mission เสริม รีบไปก่อน รีบไปก่อน เก็บ mission เสริมนะครับ อ๋อ จะไป mission เสริมคือเจอทาชิงิด้วย พอดีเลย ตรงนี้เยอะๆอย่างนี้ต้องจัด ซันโตลิวโฮ ซันเซนเซคาย ท่านี้ต่อ นี่ไง ดาบกอลิอะไรอย่าง แหก แหกไปดิ แหก เหลืออีก อยู่ไหนอีกตัววะ อ้าว อีกตัวมันอยู่ไหนวะ
もうここに用はないはず。ミスターゼロ、行きましょう。
นี่อ่ะ สับตรงนี้ สับตรงนี้ก่อนแล้วกัน
クソどもを見下すのも飽きてきたところ。
ใส่ไปเลยนะครับ ซานเซนเซคาย พูดถูกป่ะไม่รู้ <laughs> นี่ไงนี่ไง ต่อไปก็ทาชิงิต่อเลยนะ ปั๊บปั๊บ นี่ไง นี่ไง แหกไปดิสตันหรือยังวะเอาชิบหายแปลงร่าง เอามั่ง
行きますよ。
อิคิมาซิโอ นี่ไง นี่ไง คุณทาชิงิ
また逃げられる。
รู้สึกว่าเจอกันหลาย part แล้วนะครับคุณทาชิงิ ยังไม่เข็ดอีก นี่ไงนี่ไงโดนไปดิโดนไปดิ สารเส้นเสกาย โดนป่าวะเฮ้ยโดนอยู่ นี่ดาบนิกอลิ ตาย เรียบร้อย เหลืออีก3ตัวนะครับ สำหรับองค์กรบาล็อกเวิร์ก
お願いだから協力して。
เดี๋ยวเราไปอัดตัวทาง ข้างหน้าแล้วก่อน
の元凶はバロックワークスと社長のクロコダイルなのよ。
2 3 4ปั๊บ ฟัน นี่ไง2 3 4 5
ワークスに変更して。
ชิจิต้นเส้น นี่ไง เฮ้ยยังไม่ได้ลองท่านี่เลยเว้ยท่าบนอากาศของ zoro ใครมามิสเตอร์วัน ดันโบเนส กับมิสเตอร์ทู เดี๋ยวเราเข้าไปจัดมิสเตอร์วันกับมิสเตอร์ทูนะ เราจะจัดตัวตรงนี้ก่อน
社長命令。
นี่ไงนี่ไงด่านนี้น่าจะเป็นด่านยาวนะน่าจะต้องกำจัดประมาณ 2,000 KO ถึงจะได้ S โดยประมาณนะผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยเล่นภาคนี้แล้วก็ยังไม่เคยดูช่องไหนเลยนะครับ
厄介そうな
ในการเล่นเกมนี้เพราะ
俺が
ผมอยากเล่นเกมนี้มากนะผมเลยไม่ไปดู spoil ก่อน ครับ อ๋ออยู่นี่นี่เอง อยู่นี่นี่เอง เรียบร้อย แหกเราไปล่อมิเตอร์วันก่อนเลย มิเตอร์หนึ่งคุณหนึ่ง เราไปล่อคุณหนึ่งก่อนเลยนะครับผม ใครเป็นไร มีหัวหน้าของเราคนหนึ่งล่าถอยนะครับ นี่อะไรเนี่ย คุณหนึ่งอยู่ไหนวะ เจอแล้ว หวดก็ให้ 1,500แล้วเรียบร้อย นี่ไง เฮ้ยไม่เป็นไรเลยวะไม่โดน ไม่เป็นไรได้ไงนะมันไม่โดน ปั๊บ เบ่งพลังกันหน่อย
スパの実を食った全身
เบ่งอ่ะเบ่งตามเบ่งตามทำไม
斬撃は効かん。
ปั่นกันหน่อยปั่นกันหน่อยเอาเฮ้ย เอาเมื่อกี้โดนแก้ไปแล้วนี่ไง
俺はいつでも切れる男になる。
โอ๊ยโอ๊ย เอาท่านี้ไปกิน
諦めろ。
สารเส้นสกายเรียบร้อย เตอวันก็มีเตอวันเถอะ <laughs> โชว์อ๋อรู้แล้ว ผมนึกออกแล้วตอนเนี้ย zoro เขาจะโชว์ EI นะครับ
安らかに死ね。
เรียบร้อย นี่เสียงดาบเสียงดาบ หันมา งงง
貴様、一体。
แกนี่มัน
刀に意志が伝わる。
zoro จะตัดเหล็กครับ
あとは俺に本当に鉄を切るほどの実力があるかどうかだ。
ฝีมือของฉันสามารถตัดเหล็กได้จริงหรือเปล่า นี่ไง
刀一本、
ฉันไม่คิดว่าขนาดเล่มเดียวจะรับการโจมตีของฉันได้หรอกนะ
俺の技を受けきれるとは思えない。
いいんだ。もう受けねえ。
覚悟ありか。上等。
<laughs> โชว์คำพูด
一刀流
นี่ไง
居合
EI
子々孫々。
アトミックスパート。
เรียบร้อย ฉับเข้าให้
礼を言う。
<laughs> อย่าแหย่มกับพี่น้อง
俺はまだまだ強くなれる。
ฉันจะเก่งขึ้นได้อีก ตามนั้น
は今まで剣士と名乗る者に傷一つつけられたことはない。
แหกไปดิ จบนะ
お前の覚悟
ไอ้ลูกกระจอกทั้งหลาย
そういう思い出話はアルバムにでもしまっときな。
เดี๋ยวต่อไป เล่นบอลเคนะครับ เหลือบอลเคล ใครเป็นไร มีคนล่าถอยแก กระโดดดิ ปั๊บ สุดท้ายก็ยังไม่โจมตีกลางอากาศของ zoro เลย สงสัยเราต้องเล่นเป็นซันจินะครับ แล้วน่าจะได้ cutscene ของตรงบอลเค นี่ไง นี่ไง ซันจิยังไม่เสียชื่อ ฟันฟันฟัน เออ อุ้ยอุ้ยแปลงร่างว่ะ เบ่งพลัง นี่ไง ปั่นขึ้น หวดลง แล้วยังไงต่อ อุ้ย เกือบแล้ว อุ้ยอุ้ย เตะอะไรมาวะ นี่ นี่ อุ้ยอุ้ย โดนอีกแล้ว อะไรของมันวะ นี่ไง โดนไปดิ เอ้า ชิบหายโดนแก้ท่า นี่ไง อ๋อ ได้ cutscene เหมือนกันไหม หวด <laughs> เอาแล้ว ยังไงต่อ <laughs> เรียบร้อย ซันจิ winner นะครับ <laughs>
バイターは。
呆れたぜ。
ไม่อยากเชื่อเลยยังมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย
まだ息があんのか。
あんたの勝ちよ。
แพ้ฝ่ายชนะฆ่าฉันสิ
殺しなさい。どうせあちしは組織に消される運命。
ยังไงซะ ฉันก็มีชะตากรรมที่ต้องถูกองค์กรกำจัดอยู่แล้ว
何をグズグズしてんのよ。
ละ
さっさと
โลเล
とどめよ。
<laughs> ใช้คำเก่าจัง น่าใช้คำว่าลังเลอะไรอยู่ล่ะดีกว่า
いい勝負だった。
<laughs> แต่ช่างมาเถอะเหมือนกันแหละ
もうそれ以上言葉はいらねえはずだぜ。
นี่ไง โชว์ skill พระเอก
ライバルとの
หลักฐานความเป็นเพื่อนและคู่ปรับ
友情の証。あちし、あちし泣かない。
<laughs> โคหลับ
じゃあな。
とどめは刺すのかよ。
<laughs> เรียบร้อยมิสเตอร์ทู จบ เราไปเก็บเป้าหมายต่อไปเรานะเป้าหมายหลัก รอบนี้น่าจะยังไม่ได้เอสนะครับรู้สึกใช้เวลานานกว่าปกติ โอ้โหเลือดเหลือแค่เนี้ย ไม่ตีให้ตายวะ เนี่ยทีเดียวก็แตกแล้วเนี่ย เรียบร้อยนะครับภารกิจเสร็จหมดแล้ว
戦いの勢いが
เพียงเท่านี้
少しでも弱まれば。
ถ้าความรุนแรงการต่อสู้ลดลงสักนิดแล้วก็ <laughs> ที่เหลือเราก็เก็บพวกลูกกระจอกรอนะครับ เราไปเก็บฝั่งนู้นมั่ง เก็บฝั่งนู้นให้เป็นสีฟ้าให้หมดให้เป็นพื้นที่ของเราให้หมด
あの男ならやってもおかしくない。
ปั๊บ
砲撃手を探して砲撃を止めなきゃ。
ตรงนี้พวกเรา ต้องไปตรงนี้ อะไรวะ ออกตามหาศัตรูที่น่าสงสัยเพื่อเค้นข้อมูลของพลปืนใหญ่ คือไงขึ้นไปข้างบนเหรอ มันล็อกเป้าไข่วะเนี่ย ช่างมันเราลุยกัน 3 4โอ้โหบาน นี่ไงแหกหมด3 4ฟันเละ ผู้นำคุณผู้นำ ปัน เรียบร้อยยังไม่ตายวะ เอ้ยนี่ไงเกือบไปแล้วฟัน ไม่เลี้ยง เอ้ยผู้นำยังไม่ตายอีกอะ ยังไม่ตายอีกเหรอ ยังอีก เรียบร้อย เราก็ต้องไปตามกากบาทนะครับ มีเวลา8 นาที 1 2 3 4ไป 2,000 แล้ว 2,000 แล้ว รีบเคลียร์ภารกิจเราได้ 2,000 แล้ว ไปไป อยู่ไหนวะ ไม่มีเวลาเคลียร์ลูกกระจอกอะ กระโดดขึ้นไปเลยกระโดดขึ้นไปไม่ได้ปะโถ เบ่งพลังรอ เบ่งพลังแล้วปาด นี่ไง
あの男、
นี่ไง
もしかして攻撃手じゃない？
เคลียร์แบบรวดเร็ว ไปที่ต่อไปกันเลยนะครับ ที่ต่อไป ตรงไหนใกล้สุดวะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนปั๊บ
三刀流奥義。
3 7 ค่ายโอ้โหล้มหมด zoro จัดการไป 2,000 คน <laughs> อันล็อกเฉย โอ้ยโอ้ยลบกัน ไม่มีเวลาเล่นแล้วนะครับ มีเวลาแค่7 นาที ปั๊บ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ อ๋อตรงนี้ไม่ได้ขึ้นข้างบน นี่ไง นี่ไง หวดแล้วยังไงต่อ จิ้มลงมา ที่ต่อไปเลย
攻撃手はどこにいるの？
โหเราใช้เวลาเมื่อกี้ยังไม่ถึง30 วินะครับ ถือว่าไวมาก หรือเปล่า <laughs> ถือว่าไวมากหรือเปล่า ขึ้นทางนี้อ๋อตรงนี้เรายึดหมดแล้วนะครับ
クンクン。
เราจะเข้าไปจัดการข้างในยังไงอะ
怪しいぞ。
อยู่ไหนวะ โหไม่อยู่ข้างบน โดนหลอก เสียเวลาเลยดูดิ อยู่นี้โอ้โธ่ <laughs> ดูแผนที่ไม่ดีเองโอ้ยนี่ไง ปาดหนอง หวดแล้วไงต่อครับ ฟันเรียบร้อย เหลือตัวหนึ่งครับข้างล่าง
急がねえとここが吹っ飛んじゃうんだ。
เฮ้ย
早く攻撃手の場所を教えてくれよ。
ยังไม่ได้ตีกล่องเหรอ อ๋อกล่องอยู่นี่ ได้เงิน โอ้ยเดินติดไปหมดเลยเว้ย เดี๋ยวเก็บไอ้เขตตรงนี้ก่อน นี่ไง นี่ไง โหบานเบอะ อยู่นี่ใช่ไหมฮะ เอ้า ภารกิจอะไรกันออกตามหาศัตรูที่น่าสงสัยเพื่อเค้นข้อมูลพลปืนใหญ่ ก็ภารกิจเดิมนี่หว่า ไปต่อนะครับเหลือกี่ตัว
攻撃
เหลือ2ตัว
あなたたちも死ぬのよ。
ฟัน เรียบร้อย แล้วตัวต่อไปอยู่ไหนวะ
高いところだぜ。
ที่บอกว่าข้างบน ข้างบนไหมข้างบนตัวหนึ่ง อ๋อข้างล่างมันผู้นำ มันจะสักเท่าไหร่กันวะฮะ ฮะฮะ บาล็อกเวิร์กเหรอ มารู้สึกเหมือนจะมานะครับท่านผู้นำ ไม่โดนเลย โดนหน่อยนึง นี่ไงซันโตริวหวดไปดิจ้วเขาให้ตกตึก เอ้าทีตึกตรงนี้ก็โดดได้ นี่ไง เรียบร้อย ผมจำชื่อท่าดาบ zoro ไม่ค่อยได้นะครับ
場所教えなさいよ。
เยอะจริงๆหมดยังวะ
貴様らだって何度も目にしてる。
น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่คืนกัน
こういう場所だよ。
ระหว่างรอภารกิจต่อไป อ๋อ ตรงนี้ยึดไม่ได้
あそこ以外考えられない。
นี่อ่ะ
何度も見ていたはずなのに
เราจะเข้าไปตรงนั้นยังไงอ่ะ ไปได้ใช่ไหม
盲点だ。
เดี๋ยวเราเข้าไปตรงตัวไอกันนะครับตรงภารกิจเสริม
攻撃者は間違いなくあの時計台の中にいるわ。
อ้าว หมดซะแล้ว รู้ที่อยู่ของคนปืนใหญ่ ต้องไปตรงนู้นก่อน ไม่เอาอะอย่าไปภารกิจเสริมก่อนอะไปภารกิจเสริมก่อนแล้วกัน
そろそろ戻らないとまずそうね。
หรือหมดแล้ววะ หมดแล้วปะโถเอ้ย จบเลย Meet All Sunday แสดงว่า โรบินแน่เลยเมื่อกี้ภารกิจเมื่อกี้ จบแล้ว zoro ทำไม่ทัน มันขึ้นทางไหนวะเนี่ย แม่งเข้าข้างหลังแน่เลย เดี๋ยวเวลา4 นาที ทันมันเนี่ย ไหนวะ ขึ้นทางไหนวะอ๋อเจอแล้ว เราไปลูกกระจอก ตาเอ๋ ตาเอ๋ นี่ไงเบ่งพลังอะ หวดหวด นี่ไงปั่นปั่นปั่น เรียบร้อย หมดเกลี้ยง จบแล้ว เรียบร้อยนะครับ เคลียร์ เรามาดูกันเราจะได้ S ไหม วินมอไซค์ <laughs> มาดูคะแนนกันครับ S rank นะครับ ไม่เกิน 15 นาทีแน่เลยด่านนี้ เฉียบเฉียบ ปั๊บ ได้เหรียญโรบินมาด้วยนะครับ เหรียญสีทอง ทั้งที่ไม่ได้ไปเคลียร์ภารกิจเสริม ได้เงินมา190,000เรียบร้อย ปลดล็อกทาชิงิ มาโก้ด้วยเมื่อกี้
こいつがポーネグリフか、
เจ้านี่คือโพเนกิฟ
ニコ・ロビン。
นิโคโลบิน
奇妙というかなんという。
จะเรียกว่าหน้าพิศวงหรืออะไรดี ถอดรหัสได้ไหม
解読はできたのか？
ええ。
ค่ะ
アラバスタのどこかに眠ってるはずの兵器。
อาวุธที่น่าจะหลับไหลอยู่ที่ใดสักแห่งในอาราบัสตา
それを手に入れてこの地に最高の軍事国家を築く。
ฉันจะครอบครองมันเพื่อสร้างสุดยอด รัฐทหาร บนแผ่นดินนี้
そのために内乱を扇動し、
จึงต้องทำให้เกิดสงครามกลางเมืองและยึดครองประเทศเพื่อการนั้นเอาล่ะ
国の乗っ取りを狙った。
อ่านให้ฟังหน่อย
世界最悪の軍事力、
กำลังทหารที่เลวร้ายที่สุดในโลก
古代兵器プルトンはどこにある？
อาวุธโบราณ พูตันอยู่ที่ไหน
記されていないわ。
ไม่มีบันทึกไว้ค่ะ ที่นี่บันทึกไว้แต่ประวัติศาสตร์เท่านั้น
ここには歴史しか記されていない。
何？
อะไรนะ
プルトンなんて言葉は
ไม่มีคำว่าพูตันแม้แต่คำเดียว
一言も出てこなかった。
อ้าว ก็ได้เหวอดิ
そうか。
งั้นเหรอ น่าเสียดาย
残念。お前は優秀なパートナーだったが、
เธอเป็นคู่หูที่เก่งกาจแต่ฉันจะฆ่าเธอตรงนี้ล่ะ ฮะ
ポーネグリフのある場所へお前を連れて行けば、
ถ้าฉันจะพาเธอไปยังสถานที่ที่มีโพเนกิฟ เธอจะมอบข้อมูลของอาวุธให้ฉัน
兵器の情報は俺に譲る。
นั่นคือข้อตกลงของเรา
しかし、
แต่สุดท้ายเธอก็ผิดคำพูด
最後にお前は
โพเนกิฟของประเทศนี้ไม่มีแม้แต่เบาะแสของพูตัน
公約を破っ
あなたがそういう行動に出るなら、
ถ้าคุณจะทำแบบนั้นแล้วก็ ฉันเองก็มีความคิดเหมือนกัน
私にも考えがある。
อะไรวะ
ワニはどこだ。
จระเข้อยู่ที่ไหน
飛ばしてやるぞ、あいつ。
<laughs> ก็คือจระเข้คือเขาก็ได้นะครับ จัดมาให้ปิวเลย
あの奥、
ในนั้นดูเหมือนจระเข้แฮะ
ワニっぽいな。
อะไรวะ เรียบร้อย จบ เคลียร์นะครับ เรียบร้อย ด่านที่5ก้าวข้ามไปสงครามใหญ่ที่สุสานราชวงศ์ ยังไม่เล่น <laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับ part ที่ เท่าไหร่วะ 4 <laughs> ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ